ถามนะครับว่าสติ๊กเกอร์ด้านข้างกระจกนี้ติดไว้ทำไมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าผมติดไว้ทำไมนะครับ ตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์ สาม เอ็ม นะครับ แล้วก็เป็นสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงด้วยนะครับ นี่อ่ะมองอย่างนี้อาจจะมองไม่ออกนะครับ ว่ามันสะท้อนแสงจริงไหมเดี๋ยวผมจะลองเปิดแฟลชให้ดู เห็นไหมมันจะเปลี่ยนสีทันทีเลยนะครับ ถ้าหากว่ามันมีแสงกระทบเข้าไปที่กระจกนะครับถ้าหากว่ามีแสงกระทบเข้าไปที่สติ๊กเกอร์นะครับ มันจะสะท้อนแสงแบบนี้เลยนะครับ ชัดเจนนะครับ เดินออกมาไกลแค่ไหนก็สะท้อนแสงนะครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็ยังสะท้อนแสงเลย ตอนนี้ระยะที่ผมยืนถ่ายตรงนี้ก็ประมาณ สี่เมตรถึงห้าเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดแฟลชให้ดู เห็นไหมถ้าไม่มีไฟไปกระทบมันนะครับ มันก็จะไม่สะท้อนแสงแต่ถ้าหากมีแสงไฟกระทบเมื่อไหร่แล้วก็มันจะสะท้อนแสงแบบนี้เลยนะครับ นี่คือข้อดีของสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ เวลาเราไปจอดรถในที่มืดๆนะครับ มันไม่มีแสงไฟ เวลารถวิ่งผ่านไปผ่านมา หรือว่ามีคนส่องไฟมาโดนกระจก หรือว่ามาโดนสติกเกอร์ตัวนี้เนี่ย มันก็จะทำให้รถคันอื่นเนี่ยมองเห็นรถเราได้ชัดเจนว่าเออมันมีรถจอดอยู่ตรงบริเวณนั้นนะนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมืดก็จริง แต่ถ้าหากมันโดนแสงไฟกระทบ มันก็จะสะท้อนแสงออกมาให้คนอื่นได้มองเห็น แล้วก็ได้รับรู้ว่าเออรถมันจอดอยู่นะครับ นี่คือข้อดีของมันเวลาติดนะนะครับ นอกจากมันจะช่วยประดับตกแต่งแล้วเนี่ยมันก็คือข้อดีของมันเลยนะ